สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวฐิตินันท์ เจริญยากร รหัส หกสี่หนึ่งสี่หกสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภพัฒน์ชัยแสงค่ะ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสี่หกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาทำการทดลองหวานเย็นกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีน้ำตาลค่ะ แก้ว น้ำเปล่า แปดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็เป็นถ้วยสแตนเลส แล้วก็น้ำแข็งค่ะ การทดลองครั้งที่หนึ่งนะคะ เราจะใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำ แปดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนให้ละลายค่ะ ครั้งที่สองนะคะ เราจะใส่น้ำตาลสามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำ แปดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นคนค่ะ ค่ะ เราจะทำการเทนะคะ อันนี้คือแก้วที่ทดลองครั้งที่หนึ่งค่ะ อันนี้คือแก้วทดลองครั้งที่สองค่ะ เราจะเทพร้อมๆกันนะคะ แล้วจับเวลา ห้า นาทีค่ะ ค่ะ อันนี้การทดลองครั้งที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิของเราน่าจะไม่พอค่ะ อันนี้การทดลองครั้งที่สามนะคะ ก็ไม่เป็นเหมือนกันค่ะ แต่มีความเย็นมากค่ะ ไม่เป็นเหมือนกันค่ะ การทดลองครั้งที่สามนะคะ เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันเย็นค่ะ อันนี้ใส่น้ำตาลไปสามช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำ แปดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เทเต็มค่ะ แล้วก็คนเหมือน มือนเดิมค่ะ เราจะเทลงไปค่ะ แล้วเราจะใส่เกลือนะคะ ใส่ลงไป ในน้ำแข็งค่ะ เราจะได้ความ แข็งที่ สี่นาทีห้าสิบเก้าจุดห้าสิบสามวินะคะ นี่ค่ะ แข็งค่ะ